เชื้อราไฟทอปธอร่าในทุเรียน ทุเรียนมีความอ่อนไหวต่อโรคเชื้อราที่เกิดจากไฟทอปธอร่า ซึ่งสามารถลดคุณภาพและผลผลิตของผลไม้ เพื่อป้องกันและกำจัดไฟทอปธอร่า ในทุเรียนเกษตรกรสามารถใช้ได้คือสารประกอบอินทรีย์ที่ควบคุมโรคเชื้อราในพืชผ่านเทคนิคการควบคุมไอออน นอกจากนี้การเพิ่มผลผลิตสูงสุดสามารถทำได้ด้วยการใช้ปุ๋ยสเปรย์ทางใบ เอฟ เค หนึ่ง ที่มีสารอาหารและสารลดแรงตึงผิวที่จำเป็น ไอ เอส เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคเชื้อราในพืช มันทำงานได้โดยการรบกวนความสมดุลของไอออนในเซลล์เชื้อราทำให้เชื้อราสูญเสียความสามารถในการเจริญพันธุ์ ไอ เอส มีความปลอดภัยในการใช้งานและไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน การใช้ ไอ เอส ให้ผสม ห้าสิบ ซีซี ในน้ำ ยี่สิบ ลิตร และฉีดพ่นบนพืช ควรทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้โรคของเชื้อราเกิดขึ้น เอฟ เค หนึ่ง เป็นปุ๋ยสเปรย์ทางใบที่มีสารอาหารที่จำเป็นเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมและสังกะสี นอกจากนี้ยังมีสารลดแรงตึงผิวที่ช่วยให้สารอาหารเจาะใบของพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอฟ เค หนึ่ง สามารถเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของผลทุเรียน โดยการจัดหาสารอาหารที่พวกเขาต้องการในการเติบโตและพัฒนาอย่างเหมาะสม ในการใช้ เอฟ เค หนึ่ง เมื่อแกะกล่องออกมาจะพบสองถุงบรรจุถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม ต้องผสมใช้พร้อมกันตักถุงละ ห้าสิบ กรัม ผสมลงในน้ำ ยี่สิบ ลิตร และฉีดพ่นทางใบให้กับทุเรียน ด้วยการ ไอ เอส และ เอฟ เค หนึ่ง ในการทำสวนทุเรียนเกษตรกรสามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราที่เกิดจากไฟทอปธอร่าในขณะที่เพิ่มผลผลิตสูงสุดสิ่งนี้สามารถนำไปสู่ผลผลิตที่สูงขึ้น มีคุณภาพดีขึ้น ซึ่งสามารถแปลเป็นผลกำไรที่สูงขึ้นสำหรับเกษตรกร โดยสรุปการทำสวนทุเรียนสามารถทำให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้นโดยใช้ ไอ เอส และ เอฟ เค หนึ่ง
ปุ๋ยทางใบ เอฟ เค หนึ่ง คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค ปุ๋ยทางใบ เอฟ เค หนึ่ง ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่าบรรจุ สอง กิโลกรัม ใช้ได้ ห้าถึงสิบ ไร่ ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร ธาตุอาหารหลักสูงกว่า สูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวร์ สูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวร์ สูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอน ส่งเข้าตรวจกับห้องแลบ เปรียบเทียบได้เลย มีไนโตรเจนสูง พืชจึงโตไวที่สุด สร้างคลอโรฟิลล์ ใบเขียวเข้ม สร้างพลังงานให้พืชสูงสุด มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่ง ที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรง และเปิดตาดอกเร่งติดผล ดีกว่าอาหารเสริมพืชชัวร์ เพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆ มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรค พืชโตไว น้ำหนักดี มีคุณภาพ มีแมกนีเซียมสูง และยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิว และสารจับใบในตัว ปุ๋ยทางใบ เอฟ เค หนึ่ง คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยา พร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเองโปรดฟังทางนี้นะคะ บริษัท ไอ เอฟ เค Lab รับจ้างผลิต รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศ ผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออก และรับตัวแทนจำหน่าย มีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็ว หรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะ เราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะ บริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ยาปราบศัตรูพืช และเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วย ผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน สาม โรงงานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ และเรามีห้องแลบมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสูง เพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะ ที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะ เราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สำคัญ เราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตรให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ สินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตร ห้องแลบของเราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นอกจากนั้นนะคะ เรายังให้บริการวิเคราะห์ดิน ปุ๋ยพืช รวดเร็วแม่นยำ ได้รับบริการภายใน เก้าสิบหก ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกล็อต ตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกล็อต ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบ้าทีละกระสอบ ไม่ได้ผลิตทีละเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะคะ ไม่นะคะ สายพานการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็ ยี่สิบห้า โล หรือ ห้าสิบ กิโล ถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ พูดง่ายๆ แค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ เราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้า ออกแบบโลโก้ บรรจุภัณฑ์ ฉลากสินค้า สติกเกอร์โบชัวและสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะเราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรมวิชาการเกษตรนะคะเวลานำสินค้าของเรา ที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูกกฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะเรามีบริการแพ็กเกจจิ้งและ Delivery คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะกลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วยสามกลุ่มนะคะมี ไอ เอฟ เค Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะแล้วก็กลุ่ม เอฟ เค Group นะคะเป็นผู้ค้าปลีกค้าส่ง รับ โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม แบรนด์นะคะหากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเองโปรดไว้วางใจเรานะคะบริษัท ไอ เอฟ เค Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตรแค่คุณมีฝันเริ่มที่เราเราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่านสนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงานติดต่อเราได้เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่าน.